ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 15 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาละยังไงช้างศึกสะเทือนเอเชียทีมชาติไทยโกยแต้มฟีฟ่าเดย์มากที่สุดนะฮะเป็นรองเพียงแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ถึงแม้ว่าจะจบด้วยรองแชมป์การแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ 2023 หลังพ่ายจุดโทษให้กับทางอิรักทีมท็อป 7 ของเอเชียไป 4-5 แต่สำหรับการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกประจำช่วงเดือนกันยายนจะนับเฉพาะในเวลา 90 นาทีเท่านั้นปรากฏว่าทีมชาติไทยกลายเป็นทีมในทวีปเอเชียที่เก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งรอบนี้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของทวีปเลยนะซึ่งเป็นรองเพียงแค่ทีมชาติญี่ปุ่นเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่บุกไปเอาชนะเยอรมนี 4-1 ชนะตุรกีไป 4-2 จากผลการแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเลบานอนไป 2-1 และไปเสมอกับอิรัก 2-2 ซึ่งทั้ง2ทีมล้วนแล้วแต่เป็นทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าไทยทั้งสิ้นโดยเลบานอนอันดับที่ 100 ขณะที่อิรักอันดับที่ 70 ส่งผลให้ทีมชาติไทยสามารถเก็บแต้มสะสมการจัดอันดับโลกรอบนี้ได้สูงถึงบวก 6.84 คะแนนซึ่งมากที่สุดอันดับที่ 2 ของเอเชียในขณะที่ญี่ปุ่นอันดับ 1 หลังบุกไปชนะเยอรมนีและก็ตุรกีถึงยุโรปมีแต้มสะสมแรงกิ้งในโซนฟีฟ่าเดย์รอบนี้สูงถึงบวก 9.24 คะแนนเลยทีเดียวการแข่งขันฟีฟ่าเดย์รอบต่อไปของทีมชาติไทยมีคิวบุกไปเยือนจอร์เจียในวันที่ 12 ตุลาคมและก็เยือนเอสโตเนียในวันที่ 17 ตุลาคมก่อนจะเปิดฉากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบกับทางทีมชาติจีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไง BREAKING News รายชื่อ 11 ตัวจริงอุราวะเรดไดมอนด์พบกับทางเกียวโตซังงะนะ โดยอุราวะเรดไดมอนด์มีคิวเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของเกียวโตซังงะทีมอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนซึ่งการแข่งขันฟุตบอลเจลีกในฤดูกาล 2023 แมตช์ที่ 17 ของฤดูกาลวันศุกร์ที่ 15 กันยายนเวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามไซตามะสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง 2 ช่องฟรีทีวีทางสยามสปอร์ตและก็เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ ในการนี้ปรากฏว่าทางมาเซียสกอซ่ายังไม่ใส่ชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นในเกมนี้ที่มีรายชื่อ 11 ตัวจริงในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้หลอกให้ไปขายขนมนะฮะแล้วยังไม่เอาชื่อใส่อีกแบบนี้ก็เฮ้ยน่าน้อยใจไม่ใช่น้อยก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรไปขายขนมรอก่อนกันแล้วกันเอกนิษฐ์ปัญญา เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับ เอาเรื่องยังไงทำใจมีเวลาซ้อมน้อยโค้ชระไม่หวั่นขอพาทีมชาติไทยชุดU23 ปีสู้ศึกเอเชียนเกมเต็มที่ โดยการนี้โค้ชระอิสระศรีทโรทำใจเวลาเตรียมทีมมีน้อยลุยศึกเอเชียนเกมเน้นระบบทีมเวิร์กไปสู้ยอมรับคงต้องไปแก้ไขสถานการณ์กับหน้างานแต่ยันพร้อมทำงานหนักเพื่อจะให้มีผลงานที่ออกมาดีที่สุดส่วนนาคินวิเศษชาติชี้นักเตะทุกคนมุ่งมั่นเต็มที่ชี้เวลาน้อยไม่ใช่อุปสรรคผลงานตรงนี้ทำให้เต็มที่ที่สุดในขณะนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดU23 ปีอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมสำหรับลุยศึกเอเชียนเกมที่ประเทศจีนยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทั้งเช้าและก็เย็นภายในพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีมีนักกีฬามาร่วมฝึกซ้อมทั้งหมด 16 รายโดยอีก 5 รายที่เหลือจะเป็นตามสมทบในภายหลังโดยทางโค้ชอิสระศรีทโรเน้นเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีมเวิร์กเป็นหลักเพราะทีมชุดนี้มีเวลารวมตัวกันซ้อมน้อยเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นต้องเดินทางไปแข่งขันกันต่อแล้วทางโค้ชระอิสระศรีทโรได้เปิดเผยนะว่าเข้าใจว่าระยะเวลาในการฝึกซ้อมร่วมกันมีน้อยเนื่องจากหลังจบศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมามีเวลาซ้อมเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นอีกทั้งตัวนักกีฬาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรแม้ว่าบางคนจะเคยเรียกตัวมาร่วมเล่นซ้อมในรายการชิงแชมป์อาเซียนแต่ยังต้องพยายามปรับความเข้าใจในการเล่นร่วมกันให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นจะรับว่าเหนื่อยและก็หนักแน่นอนนักเตะและก็ทีมงานทุกคนก็พร้อมสู้อย่างเต็มที่ทุกอย่างอาจจะต้องไปแก้ไขเฉพาะหน้าในช่วงแข่งขันแต่เรานั้นจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดในครั้งนี้ให้จงได้ ขณะที่ก่อนการฝึกซ้อมทางนาคินวิเศษชาติแบ็คขวาทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์นะว่า ส่วนตัวผมนั้นก็ดีใจครับและก็ภูมิใจทุกครั้งที่ติดทีมชาติถือว่าเป็นเกียรติสำหรับตัวผมและครอบครัวสำหรับการฝึกซ้อมร่วมกันผมไม่ได้มองว่าตนเองเป็นรุ่นพี่ผมพยายามจะปรับตัวเข้ากับน้องๆพยายามสื่อสารฟุตบอลกีฬาเป็นเล่นการเล่นเป็นทีมต้องคุยกันสื่อสารกันให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ทีมไปได้ไกลที่สุดครั้งนี้แม้มีระยะเวลารวมตัวกันน้อยแต่ทุกคนก็ตั้งใจกันซ้อมเพื่อจะให้ทีมลงตัวและก็มีศักยภาพดีที่สุดนะฮะเพื่อทำผลงานออกมาให้ดีเราจะไม่ประมาทเล่นไปตามเกมของเราตามเทคนิคที่โค้ชวางแผนเอาไว้มองเกมต่อเกมจะไม่มองไกลเกินไปเพราะมันจะกดดันตนเองฝากแฟนบอลทุกคนมาให้กำลังใจผ่านทางทีวีเพราะเรานั้นจะทำเต็มที่และหวังว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีของเราในครั้งนี้นะ สำหรับทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมจะออกเดินทางไปประเทศจีนในค่ำคืนวันนี้เวลา 02:55 น.โดยมีโปรแกรมการแข่งขันนัดที่ 1 ในวันที่ 19 กันยายนเวลา 15 น.พบบาเรนที่สนามจินหัวสเตเดียมนัดที่ 2 วันที่ 11 กันยายนเวลา 18:30 น.พบเกาหลีใต้ที่สนามจินหัวสเตเดียมและนัดที่ 3 วันที่ 14 กันยายนเวลา 18:30 น.พบคูเวตที่สนามมหาลัยเจ้อเจียงตะวันออกทุกนัดตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้เลยนะครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โคฟุคลอดราคาตั๋วรับมือบุรีรัมย์ถ้วยเอเชีย โดยทางเวนโฟเรนโคฟุนะฮะทีมจากทางระดับเจลีก2ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพ 2022 ได้สิทธิ์ลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียถ้วยใหญ่ AFC แชมเปี้ยนลีก 2023 อยู่ร่วมสายกับบุรีรัมย์ เจอเจียง FC และก็เมลเบิร์นซิตี้จากทางออสเตรเลีย ในราคาส่วนของเกมเหย้าฟุตบอลรายการนี้โคฟุจะใช้สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นเป็นรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนเพื่อนร่วมกลุ่มล่าสุดได้กำหนดราคาค่าตั๋วออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะให้แฟนบอลจับจ้องเข้าไปชมเกมการแข่งขันซึ่งราคาตั๋วเกมเหย้าสโมสร เวนโฟเรนโคฟุนะฮะอยู่ที่ 2,000 เยนตีเป็นเงินไทยประมาณ 480 บาทตั๋วเด็กอยู่ที่ 120 บาท ตั๋วที่ 2 2,500 เยนราคา 600 บาทราคาตั๋วเด็ก 190 บาทต่อมาราคา 3,000 เยนราคาปกติ 720 บาทราคาตั๋วเด็ก 288 บาทต่อมาที่นั่ง 3,500 เยนราคา 840 บาทราคาตั๋วเด็ก 313 บาท ที่นั่ง 4,000 เยน 960 บาทราคาตั๋วเด็กอยู่ที่ 360 บาท 5,000 เยนราคาไทยอยู่ที่ 1,200 บาทราคาตั๋วเด็กอยู่ที่ 6,600 บาทและ 15,000 เยน น่าจะเป็นโซน VIP นะครับก็เป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 3,600 บาท ซึ่งโปรแกรมของเวนฟอเรนโคฟุ FC แชมเปี้ยนลีก 2023 ก็จะมีวันที่ 20 กันยายนพบกับทางเมลเบิร์นซิตี้นัดเยือน 4 ตุลาคมพบบุรีรัมย์นัดเหย้า 25 ตุลาคมพบเจ้อเจียง FC นัดเยือน 8 พฤศจิกายนพบเจ้อเจียง FC นัดเหย้า 29 พฤศจิกายนพบเมลเบิร์นซิตี้นัดเหย้าและ 12 ธันวาคมพบบุรีรัมย์นัดเยือนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจตัวแทนของไทยกันด้วยนะฮะสโมสรบุรีรัมย์นั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงงกันทั่วหน้านะแม็กซิมิเลียนไร้สังกัดแต่มีชื่อติดทีมชาติได้ยังไง โดยทางงานนี้หลังจากที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ 21 นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนโดยมีชื่อของแม็กซิมิเลียน สไตน์ชบาวเออร์ที่ไร้สังกัดแต่ติดทีมมาด้วยหลายกระแสมองไปที่โค้ชระอิสระศรีทโรกุนซือทีมที่ทำแบบนี้ได้อย่างไรเอาคนที่ไม่ได้มีสโมสรมาติดทีมชาติได้ยังไงต่อให้อ้างว่าหลายสโมสรไม่ปล่อยตัวแต่พวกเขาก็ทำได้เพราะว่ามันไม่ใช่โปรแกรมฟีฟ่าเดย์แต่นี่เป็นการหักหน้าของโค้ชหลายคนที่ช่วยกันปั้นเด็กในอะคาเดมี่ขึ้นมานะโดยทีมงานนะผมได้รับการรายงานข่าวนะว่าสาเหตุที่บางทีมไม่ปล่อยแนวรับให้เพราะว่าทีมสตาฟทีมชาติไทยชุดU23 ปีชุดนี้มีบางคนต่อสายคุยกับสโมสรและไปโทษฟอร์มการเล่นของนักเตะตั้งแต่ศึกชิงแชมป์อาเซียนที่จังหวัดระยองโดยพวกเขาไม่เคยโทษตนเองหรือการวางแผนการเล่นต่างๆเลยเอาเป็นว่างานนี้ก็มีดราม่าเล็กน้อยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอาจจะเป็นผลดีกับทางทีมชาติไทยก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 15 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ